คุณทรงพลคะ
สวัสดีครับ
ครับ อยากจะถามเรื่องประกันสังคม
คุณทรงพลจาก นครสวรรค์
คุณทรงพลอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนี้ผมอายุหกสิบแล้วครับที่จะถามถามให้แฟนครับ
หก แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
แฟนสี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าปีเขาทำงานประกันสังคมแล้วเขาออกจากงานเหรอครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกครับว่าจะออกนะครับ
จะออกจะออกจะออกจากมาตราสามสิบสามจะมาทำสามสิบเก้าหรือ
ว่าจะออก ครับ
หรือสี่สิบ
สี่สิบดีไหมใช่ไหมถามงี้ใช่ไหม
ครับผม
เอ่อแฟน คือถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยแฟนมีโรคประจำตัวอะไรไหมเป็นผู้ป่วยไหม
ก็มีพวกโรคกระดูกครับ ตอนนี้ทานยาอยู่ครับ
ต้องรักษาประจำไหมต้อง ต้องทานยารักษาประจำไหมไปโรงพยาบาลประกันสังคมไหม
ใช่ครับ
โอเค
อืม
นี่ไงมันต้องวินิจฉัย แล้วแฟนทำงานมากี่ปีอ่ะ มาตราสามสิบสามเนี่ย
ทำงานมา แปดเก้าปีแล้วครับ
แปดเก้าปีแปดเก้าปี
ค่ะ
แปดเก้าปีก็ประกันสังคมมาตราสามสิบสามถ้าครบอายุห้าสิบห้าบำเหน็จอันนี้จะได้บำเหน็จ ได้แค่บำเหน็จไม่ถึงบำนาญนะเพราะว่าไม่ไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ได้บำเหน็จ
ครับ ครับ ครับ
บำเหน็จก็คือเอาเงินที่ส่งไปทั้งหมดกับที่รัฐกับนายจ้างเติมให้เป็นกองแล้วก็เอาไปลงทุนได้กำไรเพิ่ม
สมทบ
นะครับได้เท่าไหร่ ก็
ครับ
จะจ่ายบำเหน็จก้อนเดียวเลย
อืม
ทีนี้ถามว่าจะทำต่อประกันสังคมต่อไหมก็เห็นด้วยทำต่อแต่ทำมาตราสามสิบเก้าหรือสี่สิบ
ครับ
เอ่อ
สามสิบเก้าก็คือคน
ถ้าบำเหน็จเนี่ยไม่มีผลทำสามเก้าครับไม่มีผลเพราะบำเหน็จเนี่ยมันจะได้เงินเลยได้เงินก้อน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบำนาญสิบำนาญมันจะลดเมื่อทำสามสิบเก้า
อ๋อ
อ่าบำนาญมันจะลดลงเพราะว่าฐานการคิดคำนวณเงินบำนาญนะครับของมาตราสามสิบสามเนี่ย เขาคิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป็นฐาน
เป็นฐานนะครับแต่ว่าถ้าพอเป็นมาตราสามสิบเก้าเขาคิดแค่
ครับ
สี่พันแปดร้อย
ค่ะ
เพราะฐาน
ครับ
ฐานมันจะลดลง นะครับ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำใครที่เกษียณจากสามสิบสามแล้วได้บำนาญ
ก็ให้ทำ
และจะไปทำต่อมาตราสามสิบเก้าไอ้นี้ต้องพิจารณาให้ดีนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเมื่อกี้ผมถึงถามว่ามีโรคประจำตัวไหม
อืม มีโรคประจำตัวไหมต้องไปหาไปทานยาไหม
ครับ
หรือว่ายังสาวอยู่ไหม
ไปโรงพยาบาลประจำ อืม
ยังหนุ่มจะมีลูกเล็กอยู่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าหนุ่มสาวลูกเล็กมีโอกาสจะได้สวัสดิการอื่นเพิ่มเนี่ยอันนี้ทำสามเก้าเพราะคุณจะได้สิทธิ์เหล่านี้
ใช่ ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ยอมรับบำนาญมันจะลดลงนะแต่ว่าคุณจะได้สิทธิ์ในการรักษาโรงพยาบาลประกันสังคมไปตลอดไง
ครับ
อืม
นึกออกปะ
แต่ระยะยาวอ่ะมันดี
ระยะยาวอ่ะ
ครับครับ
กว่า
คุณคุณได้ประกันสังคมรักษาไปตลอดแต่ถ้าคุณรับ
ค่ะ
ครับ
บำนาญนะครับจบแล้วคุณไม่ทำอะไรเลย
ไม่มีโรคประจำตัว
คุณก็ไปใช้สิทธิ์บัตรทองนู่นน่ะ
อ่า
อ่าเห็นไหมแต่ถ้าเราจะรักษาโรงพยาบาลประกันสังคมเราต่อไปอันนี้เข้าสามสิบเก้า
ใช่
เพราะฉะนั้นบางคนบอกเฮ้ยไปทำสามสิบเก้าเลยบำนาญลดลดไหมลดจริงแต่ถามว่าแล้วคุณได้สามสิบเก้าคุณได้สิทธิ์อะไรคุณได้สิทธิ์รักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลนั้นไปตลอด
ครับ
ตลอดเลยอืม
ชีวิตอ่ะ เออก็เลือกเอาเนาะแต่ของคุณ
สามเก้าคือ
ครับ
นี่บำนาญบำนาญก็ทำสามเก้าต่อเลยครับพี่
อืม
ครับแล้วสี่สิบ
มาตราสี่สิบนี่ มาตราสี
จริงๆแล้วเขาสำหรับแรงงานนอกระบบนะ
่สิบ สี่สิบแรงงานนอกระบบ
อ๋อครับ
คือหรือว่าผู้ที่ต้องการทำประกันสังคม
ใช่แปลว่าคุณต้องทิ้งหมดเลยไม่ทำสามเก้าพอจบปั๊บก็เลิกไม่ทำแล้วรอรับบำนาญอายุห้าสิบห้าเฮ้ยรับบำเหน็จอายุห้า
ไม่ เขาเคยทำ
ครับ
สิบห้า
อ่า
นะครับแล้วก็
ครับ
สามเก้าก็ไม่ทำ
คือสามเก้าเขาทำงานมาอยู่แล้วอ่ะเขาก็ต่อไปเลยเป็นสามเก้าเลยสามสามย้ายมาสามเก้า
ไม่สามเก้าก็ต้องไปสมัคร
ใช่ก็คือคนที่เคยทำงานประจำเคยส่งประกันสังคมแล้วก็ต้องการความคุ้มครองต่อเนื่องอย่างที่พี่ถนอมบอกเนี่ยแหละ
อืม ครับ
ไปทำสามเก้านะ
ครับ
อ่า
คะคุณทรงพล
ครับผมครับผม
โอเคนะของพี่พี่พี่ทรงพลน่ะพี่ทำมาตราสี่สิบพี่ทำมาตรา
ครับ
พี่ทรงพลอายุเท่าไหร่นะ
ไหนอยู่
ของผมนี่เกษียณหกสิบไปแล้วครับผม
ก็ทำมาตราสี่สิบได้นี่ครับ
หกสิบ
แต่ผมถามที่ประกันสังคมเขาบอกว่า
ไม่อายุไม่เกินสิบห้าถึงหกสิบปีมาตราสี่สิบ
ผมเกษียณแล้วไปทำต่อไม่ได้สี่สิบครับเขาว่า
ไม่ได้
กินบำนาญของไอ้ประกันสังคมอยู่
อ๋อตอนนี้พี่รับบำนาญแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยมาตรา
ครับผม
โอเคโอเคอันนี้กรณีพี่รับบำนาญแล้ว
สี่สิบ
ตอนนี้ใช้
ขอบคุณครับงั้นตาม
สิบ
บัตรทองอยู่ครับ
นี้ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ